หนึ่งสองสาม
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีผู้ที่สนใจในกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ท่านครับ พวกเราในนามตัวแทนของโรงเรียนพนมสารคามพนมวิทยาขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การควบคุมหนอนใยผักโดยอาศัยพฤติกรรมการติดต่อสื่อสารนำทางของมดแดงที่เลี้ยงในคอนโดขวดพลาสติกครับ แนวคิดและที่มานะครับเศรษฐกิจที่นิยมส่งออกกันทั้งในและนอกประเทศครับเกษตรกรนะครับจึงนิยมปลูกกันเป็นจำนวนมาก แต่เกษตรกรนะครับก็ยังพบกับปัญหาแมลงศัตรูพืชเช่นหนอนใยผักครับซึ่งหนอนใยผักนะครับจะไปสร้างความเสียหายทางด้านคุณภาพและปริมาณของกะหล่ำปีครับเกษตรกรนะครับจึงมีการใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงในการกำจัดครับแต่ก็ไม่สามารถกำจัดได้ครับเนื่องจากหนอนใยผักนะครับมีพัฒนาการการต้านสารเคมีอยู่ในตัวครับเกษตรกรนะครับจึงหันไปใช้สารสกัดจากชีวภาพในการกำจัดแต่ก็ไม่สามารถกำจัดได้เช่นเดียวกันครับดังนั้นนะครับพวกผมจึงมีแนวคิดในการกำจัดหนอนใยผักโดยอาศัยพฤติกรรมการหาอาหารของมดแดงครับ สมมติฐานนะครับการควบคุมหนอนใยผักโดยอาศัยพฤติกรรมการติดต่อสื่อสารนำทางของมดแดงที่เลี้ยงในคอนโดขวดพลาสติกสามารถกำจัดหนอนใยผักได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ การทดลองที่1นะครับ ศึกษาสังเกตพฤติกรรมการห้ามหนอนใยผักของแมลงศัตรูบางชนิดนะครับโดยเราจะสังเกตพฤติกรรมการหาอาหารของแตนเบียนและมดแดงครับวิธีการทดลองนะครับเราจะนำหนอนใยผักนะครับมาใส่ในต้นกะหล่ำปี2ต้นนะครับต้นละ10ตัวครับหลังจากนั้นเราจะนำแตนเบียนและมดแดงมาห้ามหนอนใยผักที่อยู่ในกระถางครับและคอยสังเกตพฤติกรรมการหาอาหารและจดบันทึกผลการทดลองครับผลพบว่า มดแดงนะครับมีประสิทธิภาพการห้ามหนอนใยผักมากกว่าแตนเบียนครับเนื่องจากมดแดงนะครับจะมีการติดต่อสื่อสารระหว่างตัวอื่นซึ่งทำให้การห้ามนั้นเร็วขึ้นครับดังนั้นนะครับผมจึงแบ่งการทดลองออกเป็น2ลักษณะนะครับโดยลักษณะแรกนะครับคือการ สร้างที่อยู่อาศัยให้กับมดแดงครับส่วนลักษณะที่2นะครับคือการห้ามหนอนใยผักโดยอาศัยมดแดงในคอนโดขวดพลาสติกครับและในการทดลองต่อไปขอเชิญคุณประกาพันธ์ครับ
ขอบคุณค่ะ การทดลองที่ 2 เปรียบเทียบชนิดของอาหารที่มีผลต่อประชากรของมดแดงค่ะทำการประดิษฐ์คอนโดขวดพลาสติก จากนั้นทำการเปรียบเทียบชนิดของอาหารและชนิดของน้ำค่ะ โดยชนิดของอาหารได้แก่ หนอน เนื้อสัตว์ และแมลงค่ะ ส่วนชนิดของน้ำได้แก่ น้ำลูกยอ น้ำมะม่วง และน้ำลูกหว้าค่ะทำการทดลองโดยนำอาหารใส่ลงไปในคอนโดขวดพลาสติก จากนั้นนำคอนโดขวดพลาสติกไปดักล่อตามบริเวณต้นไม้ที่มีรังมดแดงอาศัยอยู่ค่ะ ผลพบว่าหนอนและน้ำลูกยอ มีผลต่อประชากรของมดแดงมากที่สุดค่ะ การทดลองที่ 3 ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเพิ่มประชากรของมดแดง ทำการทดลองโดยนำคอนโดขวดพลาสติกจากการทดลองที่ 2 มาทำการเปรียบเทียบความชื้น และเปรียบเทียบปริมาณแสงค่ะ โดยปริมาณแสงเราจะนำถุงพลาสติกดำทึบมาคลุมที่คอนโดขวด จากนั้นจะทำการเจาะรูเพื่อให้แสงเข้ามาภายในคอนโดขวดพลาสติกได้ค่ะ จากนั้นทำการเปรียบเทียบปริมาณแสง ได้แก่แสงที่มีปริมาณ 10% 20% และ 30% ค่ะ ผลพบว่าช่องรับแสงที่มีแสงปริมาณ 20% มีผลต่อประชากรของมดแดงมากที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องของความชื้น เราจะทำการเปรียบเทียบขนาดของเส้นใย ได้แก่เส้นใยขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ค่ะ โดยเส้นใยจะมีความชื้น 30% 60% และ 90% ค่ะ ทำการทดลองโดยนำเส้นใยใส่ในคอนโดขวดพลาสติก และทำการเปรียบเทียบปริมาณความชื้นค่ะ ผลพบว่าเส้นใยที่มีความชื้น 60% มีผลต่อประชากรของมดแดงมากที่สุดค่ะ และในการทดลองต่อไปขอเชิญคุณทวีทรัพย์ค่ะ
ขอบคุณครับ ในการทดลองที่4ถึง6จะเป็นการทดสอบในลักษณะที่จะนำมดแดงมาควบคุมหนอนใยผักครับ เราจะเห็นได้ว่าในการทดลองที่4ครับ เราได้ทดสอบประสิทธิภาพในการห้ามหนอนใยผักของมดแดงครับ โดยเราจะใช้มดแดงจากคอนโดขวดพลาสติกเพียง1ลังครับ ผลว่าภายในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ มดแดงสามารถห้ามหนอนใยผักไปได้ 20 ตัวนะครับ หลังจากนั้นเราได้นำมดแดงนะครับมาทดสอบประสิทธิภาพในสภาพจริงหรือเป็นระบบปิดครับโดยเราจะใช้ต้นกระหล่ำปีที่อยู่ในกระถางครับเราจะนำมดแดงจากคอนโดขวดพลาสติกของเราเนี่ยครับมาทำการห้ามหนอนใยผัก หลังจากนั้นเราจะนำมดแดงจากคอนโดขวดพลาสติกของเรามาทำการทดสอบประสิทธิภาพในสภาพจริงในเป็นระบบปิดครับเราจะใช้ต้นกระหล่ำปีที่อยู่ในกระถางนะครับเราจะปล่อยหนอนลงไปต้นละ10ตัวหลังจากนั้นคลุมด้วยกรงทดลองครับเราจะนำมดแดงจากคอนโดขวดพลาสติกของเราเนี่ยครับมาทำการห้ามหนอนใยผักครับในการห้ามเนี่ยเราจะใช้เชือกป่านนะครับเชื่อมระหว่างคอนโดขวดพลาสติกไปยังต้นกระหล่ำปีแต่ละต้นเพื่อเป็นเส้นทางเดินให้กับมดแดงครับ และผลว่าการใช้มดแดงห้ามหนอนใยผักนะครับ มีประสิทธิภาพในการห้ามหนอนใยผักมากกว่าการใช้สารฆ่าแมลงและสารสกัดจากชีวภาพครับแต่ในการใช้มดแดงนะครับก็ยังมีอัตราการเข้าทำลายหนอนที่ช้าและไม่ทั่วพื้นที่ครับ เราจึงนำการศึกษาพฤติกรรมของมดแดงเพิ่มซึ่งพบว่ามดแดงนะครับเมื่อเจอเหยื่อจะปล่อยสารชนิดหนึ่งออกมาที่เป็นการสื่อสารนำทางให้กับมดตัวอื่นนะครับที่เรียกว่าฟีโรโมน เราจึงมีแนวคิดที่จะนำฟีโรโมนนะครับมาช่วยในการห้ามหนอนใยผักของมดแดงครับ ในการลองที่5เนี่ยเราได้เปรียบเทียบชนิดของฟีโรโมนครับเราจะนำเชือกป่านนะครับมาชุบฟีโรโมนสังเคราะห์ผลพบว่า สามารถช่วยให้มดแดงนะครับมีอัตราการเข้าทำลายหนอนที่เร็วขึ้นและควบคุมพื้นที่การทดลองได้ครับ และการทดลองสุดท้ายเราได้ทดสอบประสิทธิภาพในการห้ามหนอนใยผักในสภาพจริงแต่เป็นระบบเปิดครับเราทำการทดลองเช่นเดิมครับแต่เราทดสอบในพื้นที่สภาพปัญหาครับ ว่าในการใช้มดแดงห้ามหนอนใยผักนะครับ สามารถควบคุมหนอนใยผักได้ 100% และควบคุมพื้นที่การทดลองได้ครับเมื่อเทียบกับสารฆ่าแมลงและสารสกัดจากชีวภาพที่ไม่สามารถควบคุมหนอนใยผักได้และในการใช้มดแดงนะครับ เกษตรกรยังได้ผลผลิตที่เป็นไข่มดแดงซึ่งสามารถนำไปสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วยครับ สรุปผลการทดลองนะครับการควบคุมหนอนใยผักด้วยชีววิธีโดยการใช้มดแดงจากคอนโดขวดพลาสติกสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่คุณ Phuvamin กล่าวไว้ข้างต้นครับ ประโยชน์ได้รับนะครับช่วยดูแลผักกะหล่ำปีจากการเข้าทำลายของหนอนใยผักได้ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับคอนโดขวดพลาสติกครับและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรครับ ข้อเสนอแนะนะครับควรนำมดแดงนะครับไปใช้ควบคุมหนอนใยผักในแปลงผักชนิดอื่นด้วยครับ